หานะ ขับรถอยู่ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย อ๋อเรียนแบบจักรโมใช่ไหม
สวัสดีครับผมจ่าเข้ม2คลิปนะครับวันนี้เราจะไปโคราชกัน
กู
นี่
ผมต้นนะครับต้นสองคลิปครับต้นพาลอยครับ
เต๋าครับ
เต๋าสมชายนะ
ไม่อยากพูดฉายาไม่อยากพูดฉายาอะไรเนาะ
เต๋าแปดเข็มเต๋าแปดเข็ม
อ้าวไอ้เหี้ยเต๋าแจ้งภารกิจดิ
ครับวันนี้ภารกิจของเราก็คือพาคุณต้นนะครับโอ้ยเหี้ยจะเร็วไปแล้ว
เอาเลยไหมเอาเลยมา
เอาละครับวันนี้เราอยู่ภารกิจนะครับจะพาคุณต้นนะครับไปย้ายข้าวของของแฟนเขานะครับ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
เนื่องด้วยภารกิจแรกนะครับมันต้องรอเวลาเราก็จะเลยไปภารกิจที่2ก่อนคือจะไปตีหลีระหว่าง
เฮ้ย ไม่ได้
นะครับ
ไม่ได้นะ
ก็
ไปกินข้าวไปหาข้าวกิน
ระหว่างรอระหว่าง ไปหาข้าวกินนะครับคือไปหาอะไรรองท้องระหว่างรอทำ mission ภารกิจแรกนะครับผม แล้วก็ ภารกิจ mission ที่2ก็คือก็ตีหลีนั่นแหละแต่ว่าก็ มันไม่ให้พูดออกสื่อก็นั่นแหละ
กินกะหรี่ปั๊บ
นะครับตอนนี้เรากำลังเข้าโคราชนะครับกำลังจะไปหาข้าวกิน ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีจะไป เดอะมอลล์หรือเทอร์มินอลดียังไม่รู้นะครับก็ถ้าใครนะครับที่ดูคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ากะหรี่แถวนั้นราคาเท่าไหร่บ้างแล้วก็ขายบริเวณที่ไหนบ้างนะครับ
เดี๋ยว
บอกด้วยนะครับ ผม
มึงเอางี้เลยเหรอ
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยซื้อนะครับแต่ผมคิดว่าเร็วๆนี้ผมน่าจะได้ซื้อแหละ
อะไรนะจะแก้ตัว
แก้ตัวห้องนี้ วันนั้นมาหมอขังที่หาย ทะเบียนในคนละครึ่งอ่ะ
เหี้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะ เวไทเทเนียม
พวกมึงได้แต่ สีปี๊ดป้าไปว่ะ พังประตู รอพังประตู
เอาเต๋ากดแล้วเลย
เอา
เวอร์ชันไหน
ห้า ใช่ไหมไอ้คิม
หายเหี้ยเลย
111ไม่ใช่นี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูตรงไหน
กล้าพูดกับกูอย่างนี้เหรอ
เวอร์ชันไหน
แม่นไหมเนี่ย <laughs> ก็ไม่ใช่แล้ว
แล้วถูกชั้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นสะพานไปใช่ไหม
เออ เขาอะ
お前はもう死んでいる。
สอง
何？
สามไม่ใช่นี้ ไหน
กินข้าว
กินข้าวคุณจะกินอะไร
อยากกินไอเนี่ย ไก่ลาย
นี่ทำการให้จ่าเต๋าไปแลกเงิน
40พอ
กู50นะ
แลก200แล้วกันนะ
ฮะ ดี สวัสดีชาวโซเชียลแคม
วันนี้มาเที่ยวที่เทอร์มินอลนะครับ ความฝันของเราคือ ความฝันของคนอื่นเขามีรถมีบ้านความฝันของเรากันเลยเองกันเลยเอง
เย้ย มันจะดี เปิดหูเปิดตาใหม่ของจ่าเต๋าครับ จ่าเต๋าไม่เคยมาครับ เอ้าไอ้เหี้ยใช่ไหมเนี่ย
ก็นี่ไงสกายถูกแล้ว
นี่นี่นี่เขานี่นี่นี่
กูด้วย
โอ้เขาก็ให้กดว่ะอุ้ยไม่รู้เรื่องอะไรพวกมึงเนี่ย กดบ้าอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ ไปไม่ได้มันติดไฟ
ได้ดูสุดแค่นี้แหละ
ทำไมน่ะคุณไม่อยู่
ยามไม่อยู่ ยามไม่อยู่ยามไม่อยู่
ไป
รู้สึกไงบ้าง ที่ขึ้นไปดูครั้งแรก
ตื่นเต้น แค่ไม่เคยมาเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามา
นี่ สวยเหมือนกันนะเนี่ย จะสองกล้องซะด้วยเด็กหนุ่มกูแนะนำ ส้มๆอะ เนี่ย ดูอะไร มันซูมได้ไหมวะ ของเล่นใหม่อีกแล้วเฮ้ย หมุนดิหมุน บ้านกูเองแหละ แล้วจ่าเต๋าก็ยืนถือเนี่ยอันนี้ก็หมุน40 องศา180 องศา360 องศา
นี่บ้านหลวงพ่อคุณ
ไงวะบรมคุณทำไมวะ ฮะ หมุนต่อไปหมุนต่อไป เออ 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 ผู้ประกาศข่าวเอา ดิ
แรงลมอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ
แรงลมอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส
ถ้ามึงบอกว่าปาดขวาเพื่อยิงมองผลนะกูจะหามากเลย
นี่แรงลมมันเข้าสู่
แรงลมที่ 25 องศาเซลเซียส แรงลมพ่วงนี้ 25 องศาเซลเซียส
ครั้งละกี่บาทครั้งละ10 บาทใช่ไหม
10 บาท ลองเลยใครเก๋า โดเรมอนน่ะไอเต๋า
ตังค์เขาถอดไหม
กี่บาท10 บาทใช่ไหม
จะยกขึ้นไหมวะหูฟังเนี่ย
เฮ้ยหูฟัง
ต้นครั้งละกี่บาท
ก็นี่ไงอยู่ตู้เนี่ย105 บาท
เฉียบกันเลย
105 บาท
เออ
กูต้องหยอดแล้วครบ105 บาทเหรอ
สินค้าในเครื่อง
ไอ้เว้ย
เท่าไหร่วะ
10 บาท
10 บาทหยอดไปดิ กดปุ่มเหลืองดิ ว่าไม่ใช่10 บาทอะ เท่าไหร่เนี่ย990 บาท
มึงก็อ่าน
ไอ้ ไม่ยอมเนาะ
มึงหยอดตังค์ยัง
ยอมแล้ว
เอาคืนแล้วไง
อ๋อมันไม่ใช่เหรียญ ไม่แลกเหรียญ
เรียนเขาใช่ไหม
อะไรไม่หยอดเหรียญไม่หยอดเหรียญไม่แลก
ตอนนี้ <laughs> อะไรนะ ไปแลกเหรียญก่อน
นวดเยอะวิ่งไปร้านนวดอะ
คือไหมคือก็300ไหม
1 hour later.
เหรียญเดียวเนี่ย
สองเหรียญ
บ้าบอก
ก็สองเหรียญ
กูว่ากูมีเกมให้เล่นละ เออ แพ้ก็คือทำไงดีวะ วิดพื้นเลยไหม วิดพื้นกลางห้างเลยไหม อ่ะ
นี่แรกข้างบนใช่ไหมแรกข้างบนใช่ไหม
20 บาท
สองบนหรือสองล่างครับ
สัตว์ตรงไหนก็ได้
อ๋อนี่บัตร
A few minutes later.
เนี่ยเว้ย
นี่เขาต่อยอย่างงี้
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ว่ะ
เอออย่างนี้มึงทำ
ดูมัน ไอ้เหี้ย กูก็จะดูนี่ดูนี่นี่
บอกได้มันมีมึงเชื่อกูยัง
เต็มห้องเลยเป็นไงล่ะ
ยิ่งทนงองอาจในวิถี แบบศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสาย ฉันกลัวใครทำให้เธอ นั้นเปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมา
นะครับ แข่งงัดคอกับตู้เกมครับ เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 ไอ้ต้น
มันเลือกก็ได้ใช่ไหม
เลือกก่อนเลือกก่อน
เลือกสู้กับใคร
เอาแข็งสุดเลยไหม
เอาแข็งสุดนั่นแหละไอ้นั่นแหละ
สุดเลยนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิโอ้โห ดูครับดูมันพร้อม โกแล้ว อื้อต้นแข็งนะมึง งานอีกอีก อีก อีก อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปว่ะไปว่ะ
ไงไหลคุ้ยไง
เอาเรื่องว่ะ
มันแข็งเนี่ย
อย่าห้ากับพี่
แข็งไหม
แข็งดิแข็งดิ เฮ้ยต้องไอ้เต๋าก่อนไอ้เต๋าก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เข้ม เป็นไงล่ะมึง ไงล่ะมึง ไอ้เข้ม
เออเร็วเร็ว เออ พอพอพอ
ไอ้เต๋าไอ้เต๋าถ่ายดิไอ้เต๋าถ่ายดิ เฮ้ยมันจะไม่ต่ออีกอ่ะ
ทำไมเข้มสู้ไม่ได้วะ
แข็งแข็งแข็งจริง
นี่มันก็จะผ่านเรื่อยๆไง
แข็งยิ่งเหี้ย เฮ้ยนี่แม่ง
เอาทำไมมี3คนล่ะ
มึงดูมันกดกูเลย
อ๋อมันต้องชนะ3
เออมันต้องชนะไงมึงไม่มึง
เฮ้ยกูขอคนแรกก่อนนะ
ไปแรก
ไม่กูสอง
นี่จ่าเต๋าไปแล้วครับ
นี่รอบแรก
ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยรอบสองแม่งแข็ง มันเหมือนมันเอาเหี้ยอะไรมาเนี่ย
แข็งเนี่ยกูแข็งรอบแรกมันก็แข็ง
ไม่ใช่รอบแรกกูไม่ผ่านแล้วรอบสองใส่เต๋าเลย
ได้
ถ้าไม่ผ่านกูดึงสองมือเลยเนี่ย
เออ
ถ้าดึงสองมือกูได้
มันได้ต่อเรื่อยๆไง มาแล้วจ่าเต๋าจะมาล้มแล้วไอ้เหี้ย
เต๋าเอาด่านสองดีกว่าแล้วด่านแรกมันจะกัน
ด่านแรกก็แข็งนะเว้ยกูบอกเลย
เอาด่านแรก ถ้าไม่ไป
เอาหยอดกี่เหรียญ2ใช่ไหม
2 เหรียญ
กูหยอดไปแล้ว2
แมนเออนั่นแหละ
แมน
ฟิล์มมันคือ เอาเลิกระดับเหรอ
ตัวเดิมอ่ะไอ้เหี้ยนี่ มาใหม่ดู
อ้าวตัวแข็งไงไอ้เหี้ย
เข้มจะไหวไหมน่ะ
ไม่น่าไหวอ่ะมึงรอดันช่วยเลยกูว่า นักจริงกูบอกไอ้เหี้ยนี่ก็นักจริงเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
เอาแล้ว แล้วเฮ้ยขึ้นดิ ขึ้นดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยสองมือไอ้เหี้ยสองมือเลยไอ้เหี้ย
มาดิ
ไอ้เหี้ย
ตัวสองไง
ไอ้ตัวสองกูเองมึงตัวสาม
อ๋องั้นอ่ะ
แข็งสุดไงมึงแข็งสุดไง
เอาเหี้ยงัดนั่นเนี่ย งัดนั่นเนี่ย
งัดยังไงก็ได้ขอให้มันลงอ่ะ
เอา
เพิ่มอะไรไหมล่ะ
แข็งไอ้ต้นเดี๋ยวก่อน
เอ้ย
มึงดึงกับมันก่อน เดี๋ยวมึงดูพี่มัน
มันแข็งจริงไหมน่ะ
แข็งจริงแข็งจริง เฮ้ยดึงก่อนไอ้ต้นดึงมัน
เอาถ้ากูตกเลยไอ้เหี้ยเอาต่อไปแล้วกูใช่ไหมหรือแค่สอง
เออ รอบมึง
ไม่ใช่มันแค่สองไหมน่ะ
สองหรือเปล่าสอง
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอามึง
โอเค เฮ้ยดูด้วยว่ามึงว่ามันไม่แข็งเองนี่มึงคอยไปดึงมัน แข็งไอ้เหี้ยเจ็บนิ้วเลยกู
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอามันมึงเอามันดิมึงไปยอมเกมนี้ยอม โอ้ มึงยอม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง เฮ้ยแขนเดียวแขนเดียวไปก่อนเฮ้ยตัวไว้ตัวไว้
อย่าไปยอมมัน ถ่ายที่หน้ามันให้มันดูสีหน้ามันดิ
มึง ว่ามีแข็งมี
อีแข็งว่ะแข็ง
แข็ง เอาไปแน่นอนอีก มากูเอง
ปวดแขนไหมเหี้ยไม่ใช่ปวด
นี่
ไอ้เหี้ยจังหวะนี้คือมาพ่นตู้เกมกัน
จบแล้วไอ้เหี้ย มันจบแล้ว เอ้าโฟนะมากสุด ไอ้เหี้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ โคตรเจ็บอ่ะ
นี่ดิ
แม่งได้
ใครสกอร์สูงสุดปะมันจะมีสกอร์อันเก่าของเขาด้วยไม่ใช่ไง
ว่ามันไม่ได้กำลังเนี่ย
ไม่ได้มาเหี้ยอะไรกูปวดแขนอยู่เนี่ย
ไอ้แม่งโอเค เนี่ย ถ้ามึงเอางานลงในเที่ยงเลยนะ
ไอ้เหี้ยเองระดับสูงสุดแล้ว
แค่นี้มันมีคนก่อนเองอีกเนี่ย
ก็ต้องงัดให้มันลงเร็วอ่ะคือให้มันจบเกมเร็วน่ะมันจะได้แต้มมาก
นี่ทำไมมันจะไปงัดไงวะ
ไม่ฝากคนแบบเองไง กูอยากดู top มันต้องดูไงวะ
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้หรอก
มันมี top อยู่นะ
มากลับดีกว่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะต้องทำความเข้าใจก่อน
มา
นี่คือเปลี่ยนเกียร์
ได้
นี่คือว่าง ถ้าเกิด นี่คือถอน เข้าใจไหม
แน่นอน มึงนะมึงบอก กูถอนมึงหลอนเลย
เมื่อกี้มึงเกียร์ว่างไง มึงเกียร์ว่าง
เอ้า
เอาไหมเอาไหม คือแบบ นี่คือว่างนี่คือว่าง นี่คือไปเกียร์แล้วก็ นี่คือถอน
เราเพิ่มเกียร์ล่ะ
นะ แล้วมันก็
โอ้ยเหี้ย
แล้วก็
มึงบอกใส่เกียร์ถอนเกียร์ก็จบไรยังมา
ซับแม่ง1 2 3 4 5เลย
พอยัง กูพอแล้วกัน
ภารกิจนะครับ จะพาคุณต้นนะครับ ไปย้ายข้าวของ